สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย <coughs> ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับมายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผมในตอนเย็นๆแสงแดดกำลังตากพ่ออ้อม นะครับข้าวนากำลังสวยพอดีนะ ฝนตกไม่หยุดครับวันนี้ก็ตกเหมือนกัน อ่าแต่ตอนเย็นๆก็แดดแจ่มใสดีนะ ก็มีคลิปใหม่มาฝาก คลิปที่มีชื่อว่าเลขของยายนายายนางนะบ้านหมู่ม่นนนสะอาด ไม่เข้าอยู่สองงวดนะ เข้าตั้งแต่นู้นศูนย์ห้าหนึ่งหกทั้งบนทั้งล่าง อ่าเลยไปตามนะแกก็บอกเคล็ดลับอยู่ ใช้หน่วยบวกหกแล้วก็เดินไปอีกแต้มหนึ่งนะ แกก็ พูดแบบไม่อยากบอกบ้างอยากบอกบ้างนะหมายว่าพูดน้อยๆ จะอธิบายเยอะเหมือนปู่เยี่ยมเนี่ยไม่ใช่นะพูดนิดเดียว อ่าปู่เยี่ยมก็จับประเด็นได้นะลองลองเอามาเขียนดู ถ้าเราไม่เขียนเราจะไม่รู้เลยนะพอเขียนปั๊บอ๋อรู้แล้วหน่วยบวกหกเดินหน้าอีกแต้มหนึ่ง แล้วก็หลักสิบมันไล่ลงมาหน่วยบวกหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ ไม่เกินห้าตัวนะเข้านะครับผม ปู่เยี่ยมเลยเรียกชื่อมันว่า สอนอ บวกสิบหก นี่คือสิบบวกหนึ่งหน่วยบวกหกนั่นเองนะ สูตรสอนอ บวกสิบหกเรียกไปอย่างนี้เลย ชัดเจนดีอ่ะตามชมกันนะ พักสายตาก็มาชมทุ่งนาป่าข้าวเหมือนเดิมนะ ป่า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 ทั้งนั้นนะ อ่าสตูดิโอตั้งอยู่ข้างแคมป์ป่านี่แหละข้างหน้าก็เป็นทุ่งข้าวนะ อ่าเรามาชม คำเตือนกันก่อนนะก่อนที่จะชมคลิป คำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะแนวทางตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งที่ ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะอาหมากล้อมใหญ่นะออกไปแล้วนะนี่นี่นี่คลอดออกมาแล้ว ดูตัวเลขก็มีแต่ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดศูนย์นี่แหละหกศูนย์เจ็ดหนึ่ง หนึ่งหกศูนย์เจ็ด หกหนึ่งเจ็ดศูนย์อ้าวนี่นี่มันสองข้างนะ อ่า หมากล้อมเล็กนะเออหมากล้อมใหญ่นะอ่า งวดก่อนนะ สองเวอร์ชันนะมาเทียบกันแล้วมันจะได้แค่สี่หางนะฮะแปดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งสลับสับเปลี่ยนกันอยู่ตรงนี้แหละนะ อ่ามาดูหมากล้อมน้อย หมากล้อมน้อยสองเวอร์ชันนะทำแล้วชนกันตัวเดียวนะทางนี้หกตัวทางนี้ห้านะ ชนกันตัวเดียวที่แปดสองเอางวดนี้ ไปชนกันเจ็ดหนึ่งเหมือนกันนะหกตัวก็เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนะ ห้ากับหกตัวชนกันที่เจ็ดหนึ่งอาจจะมาตามนี้ไหมนะ อ่ะเรามาดูสูตร สูตรตัวนี้มันสูตรดัดแปลงนะ การดัดแปลงสูตรก็คือการพัฒนาสูตรนั่นเองนะครับผม ก็ไม่ได้บวกไม่ลบไม่ได้คูณไม่ได้หารมาหรอกแต่ว่าจับมาพัฒนาซะดื้อๆซะอย่างนั้นนะฮะ อ่ะตามชมวิธีทำนะ ตั้งมาเลยห้าสามศูนย์นี่ตั้งไว้อย่างนี้เธอเล่อไว้เลย พอตั้งเสร็จก็ นี่หน่วยบวกได้หกเอาตรงนี้นะเขียนอ่านสิบบวกหนึ่งนี่ตรงนี้นี่สามสิบบวกหนึ่งคือไล่หลักลงมาเลยสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาห้าตัวพอ ตรงมาตามนี้ตรงนี้ใช้หกบวกศูนย์นะอ่าผมจะบวกเข้าไป แต่ก่อนที่จะบวกจะต้องขีดไม้บรรทัดขั้นซะก่อนนะแล้วก็ใช้สีแดงเขียน เพื่อไม่ให้มัน เพื่อไม่ให้มันเลอะสายตานะ ท่านจะได้รู้ว่าหน่วยบวกหน่วยบวกหกนี่ เป็นสีแดงนะ อ่าแล้วก็จาก เขียนเลขสองตัวนะ ศูนย์บวกหกก็ได้หกนะหกบวกหกเป็นสิบสองนะสองบวกหกเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่เราได้เลขหกสอง หกสองแปดสี่มานะเขียนเดินหน้าไปอีกตัวหนึ่งหกเจ็ด สองสาม แปด แปดเก้า สี่ห้า เอาแค่นี้พอนะอ่าผมจะจับ ผมจะเขียนหลักหน่วยให้ดูนะ หลักหน่วยมีตัวไหนบ้างจะเขียนให้ดู หลักหน่วยเอาทั้งนี้นะหน่วยนี่นอมันจะต้องอยู่ตรงนี้นี่ตัวที่ข้ามมานี้ เอาสามตัวพอนะ ตัวนี้เอาไว้เป็นหลักร้อยนะสี่เจ็ดห้าเนี่ยสี่เจ็ดหกนี่ หลักหน่วยนี่ถ้าผมกาแล้วมันจะอยู่ประมาณนี้นะเลขจะอยู่ประมาณนี้หลักสิบนะสอ สอจะอยู่ประมาณนี้นะ อ่ามาเรามาดูกันว่าเราผมแต่ผมจะเอาทั้งหมดเลย สี่ห้าหกนะหลักสิบสอ สี่ห้าหก นอเอาเอานอใส่ตรงนี้นะฮะ สี่ห้าหก เจ็ดสามเก้า หลักร้อย สี่หกเจ็ด อืมสี่หกเจ็ดตัวหนึ่งกับ เจ็ดสี่ห้าตัวหนึ่ง ผมเอามาจากตรงนี้กับตรงนี้นะอ่ามันชนกันที่สี่นะ ชนสี่กับเจ็ด นี่หลักร้อยนะจับประกบคู่กันก็ได้สามตัว อ่าเรามาดูช่องนี้สี่ห้าสามได้ตัวไหน สี่ห้าสามขีดจวดอ่าบวกหนึ่งตรงนี้บวกหกตรงนี้นะ เขียนลงมานะห้าหก เจ็ด แปด เก้า ขีดเส้นจวด สามบวกหก อ่าเดี๋ยวขีดเส้นซะก่อนนะ ขีดซะก่อนขีดซะก่อนใช้ปากกานี่ก็เลยเป็นแม่แบบได้นะฮะ สามบวกหกเป็นเก้าเขียนลงไปเลยเก้าบวกหกเป็นสิบห้าห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดอ้าวเขียนต่อไปเลยเก้าก็ศูนย์ห้าก็หก หนึ่งก็สองเจ็ดก็แปด อ่าผมจะคาดการณ์นะสอจะอยู่ประมาณนี้นะนี่สอ อยู่ไม่ไกลนะ หกนี่ไม่ค่อยมานะไม่ค่อยมาสอ อ่าเราเขียนสีแดงก็ได้อ่าสอตรงนี้นะ สอหกเจ็ดแปดก็แล้วกัน อ่าหลักหน่วยนอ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 นี่ศูนย์ หกสองนี่ สอสอสอ สอสอสอหกเก้าศูนย์เก้า เอาตรงนี้นะสอนะ เก้าเจ็ดแปด กับเจ็ดห้าหก อ่าชนเจ็ดนะ เออไม่ใช่สอหลักร้อยหลักร้อยรอรอตรงนี้รอนะ ใส่ไม่โทรไว้ให้รู้ว่าหลักร้อยเท่านั้นเองนะ อ่าเราตามมาดูงวดนี้นะ ไม่ประกบให้ดูเดี๋ยวเขียนให้ดูเฉยๆนะครับผม จานมาเลยเจ็ดแปดสอง แปดบวกหนึ่งสองบวกหกอ่าจะได้เท่าไหร่ แปดก็ไล่ลงมาเลยเก้าศูนย์หนึ่งสอง ครบสี่ตัวแล้วนะ คาดว่าจะมาตัวนี้นะ สอสอ นี่ไม่มาศูนย์ก็ต้องมาหนึ่งแหละ ดูซิว่าหลัก หลักหน่วยจะมาตัวไหนนะ ขยับมาทางนี้นะ ขีดเส้นปรืดนะใส่นอให้ดูหน่อย หกบวกสองกลายเป็นนอนะหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่สี่บวกหกเป็นศูนย์ศูนย์บวกหกได้หกอ่า เดินหน้าไปอีกตัวสิได้เท่าไหน แปดเก้าสี่ห้า ศูนย์หนึ่ง หกเจ็ด มันยังจะเดินต่อ ดีๆไหมนะฮะ เรามาดูเรามาดู หลักหน่วยของเรานะเอาสีน้ำเงินเขียน อ่าสอศูนย์เอ่อสอเอาศูนย์ หกเจ็ดแปดใช่ไหมอ่ะหกเจ็ดแปดอ่าเก้าศูนย์หนึ่ง อ่าหลักหน่วยนอนะ หกบวกสอง เป็นแปด ไม่ผิด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ไม่ผิด สี่บวกหกเป็นสิบไม่ผิดนะ หลักหน่วยเก้าห้าหนึ่งนะ ไปออกเก้าเก้างั้นเหรอหลักร้อยนะ หลักร้อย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 ผมจะเอาที่ สองหกเจ็ด กับเก้าแปดเก้านะ ไม่มีตัวชนนะสองสูตรนี้นะ แต่แปดกับเก้าเนี่ยน่าจะแรงนะ ติดแปดติดเก้า อ่ะถ้าจับคู่นะ หนึ่งหนึ่ง ทางนี้หนึ่งเจ็ดอยู่ทางนี้นี่ ศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ด ศูนย์เก้าไม่ไปนะ ศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดจับมัดคอกันนะ ศูนย์หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ห้า หลักร้อยไม่ตรงสักตัวเลย อ่ะเลขไม่สวยครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ดไม่สวยเจ็ดศูนย์ห้าก็ไม่สวย หรือจะมาศูนย์สี่ครับ นี่ศูนย์สี่ศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์เก้า มาได้เหมือนกันนะศูนย์สี่นี่ แต่ถ้ามาตัวนี้ละศูนย์ห้าแน่นอน ก็สองหกสองเจ็ดอีกตัวนะนี่แต่ไม่เป็นหนึ่งนะ สองหกสองเจ็ด อ่ะเอาเท่านี้แหละ ไม่เข้าแก๊บกันเลย นะมีสามหางเท่านี้แหละนะฮะ อ่ะหำลาพาจากครับผมกับเลขที่มีชื่อว่าเลขของแม่นางนะ สิบบวกหนึ่งหน่วยบวกหกครับผมไปแล้วไปแล้ว